อ้าว วิดีโอ ฮัลโหล เอ๊ะ อืม
น้องนาทัชชาไปตกแต่ง ลูกโป่งมา เอามาโชว์พี่ๆหน่อยว่าสวยไหม เธอภูมิใจเสนอ แอบเอากระดาษกาวแม่บีไปเล่น หมดเลยมั้ง
ยัง
ฮะ
ยัง ยังเลย
ยังหรือว่าอยาก
ยัง
นึกว่าเอาไปเล่นหมดหมดเลย กระดาษเวเดบอจะใช้งานค่ะไม่มีเธออายืนเฉยๆสิคุณมามาจะถ่ายลูกโป่ง เป็นตัวอะไรเนี่ยเหมือนอะไร
ฟุกเก้
นกเหรอ
อืม
มาว่าไม่เหมือนมาว่ามาว่ามันเหมือน เหมือนอะไรวะ นางเงือกที่ ที่มันมีปีกข้างๆปลาปักกระเป้าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เอ๊ะว่าคือเป็นฟุกเก้หรอ
มันไม่เหมือนนก มันไม่เหมือนนก
ฟุกเก้บิน
มันบินนะ
นี่เป็น เฮ้ยอู้
อยู่บ้านอย่างมอม